เสือมาแล้ว
ใช่ เสือมาแต่เช้านุ่นแม่คำไซ
ก็ยังมันโจลงน้ำซ้ำสิ
อีแต่ก็โมโจละไฮ นี่นะคะ เราก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
มาถึงศาลแล้วนะคะ
นะคะตอนนี้ก็มาถึงที่หน้า
ก็มีพี่น้องอยู่นะคะก็มีแม่คำไซ
ศาลมุกดาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมี
นะคะ
นาพี่เฟื่องนะคะ แล้วก็เตรียมรถน้องโอนนะคะ
นี่
น้องก้าวเนาะ นะคะก็เอสเอ็นแมวดำเนาะนะเสือพาไปยายสมอนน่าจะมาแต่เช้าแล้ว
อ่ะนี่นะคะเรามาแล้วนะคะเอฟ ซี
นะ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้เราก็กำลังนะคะ เดินซื้ออุปกรณ์นะคะ ที่จะไปนั่งนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เราอาชีพของเราก็ เป็นยูทูบเบอร์นะคะต้องมีขากล้องนะพี่เฟื่องก็มีเก้าอี้นะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะ
เก้าอี้มานั่งนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเองก็ไปหาซื้อเก้าอี้นะ
สวัสดีค่ะ น้องอดิศร
สวัสดีครับพี่เฟื่อง
โอ้มาแต่เช้ากันเลย
อ่านิสอนก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะนิสอนค่ะ
เราไปอยู่ที่เดิมนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปอน น้องโกโกไล
สวัสดีค่ะ
ท์
เอารถอยู่ไหนคะจอดไหน
นู่นจอดนู่นจอดข้างหลัง แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะก็สวัสดีน้องปอน
แม่คำใสนะคะ
สวัสดีน้องก้าวครับ
เราก็อยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเอฟ
อยู่ที่เดิม
ซีทุกคนที่เดิมเพิ่มเติมคือเราไม่มีเก้าอี้นะ เอฟ ซี ทุกคน
สิงสถิตนู่นไงเสือยายหมอน
นะฮะ ฮะ
นี่เสือยายสมอน
อุ้ยอันนี้มันเปียกน้ำบอกเขาล้างอะไรอยู่
ไม่รู้
เออเนาะ เนี่ยก็เป็น บรรยากาศนะเขากินข้าวอยู่ฝั่งนู้น เอฟ ซีเนาะ
แอนนั่งอยู่ตรงนู้นก่อนก็ได้หนูทางโน้นที่มันแห้งอ่ะ
แม่คำใสค่ะ
แม่ไปพักที่ไหนเมื่อคืน อะไรนะ
มาถึงแล้วนะก็ อ๋อฝั่งนู้นก็นั่งทานข้าวกันอยู่นะคะมีน้องเบนนะแม่
โรงแรมอะไรนะคะแม่
พูดยากนะ
พูดยากเหรอ
อะไร ต้องถามเสือนั่นแหละ
อ๋อ โรงแรมกิมเจ็กซิม
อะไรนะกิม
กิมเจ็กซิม
กิมเจ็กซิงอะไร
ค่ะ
มันเป็นอันหนึ่งที่เสือน่ะเป็นสอง
อะไรนะคะ
ทุกคนให้มันแห้งก่อน
ล้างอะไรยายสมอน
ค่อยทำมาม่าความ เตะมาม่าก็ไม่ไม่ได้กินเลย
<laughs> ยายสมอนทำมาม่าคว่ำ
ให้ยายสมอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่
ฮะกระเป๋าคอยไปไหน
สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นยายสมอน
ซื้อมาม่ามายังไม่ได้กินเลยเตะคว่ำ
ซื้อมาม่ามายังไม่ได้กินเลยเตะ
คว่ำ
นะคะ โอ้ก็เลยจำเป็นจะต้อง
เตะคว่ำเอาเอาน้ำมาล้าง
ล้าง
ยังว่าอยู่ว่าทำไมมาถึงพี่เฟื่องทำไมพื้นมันเปียก แล้วทำไมเสือยายเสือเสือยายสมอนถึงไปอยู่ทางนี้
<laughs>
ก็ยายล้างไง
โอ
<laughs> ยาย้ล้าง
นะ
ยังไม่ได้กินเลยเตะกระเด็นเลย
นี่นะคะก็สวัสดีนะคะ
ไปมีเรื่องกับใครมาถึงเตะมาม่าแทน
สวัสดีค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะเอฟซีคุณเรนู
ไม่ได้มีเรื่องกับใครแบบลืมตัวว่าตัวเองวางไว้ข้างหลังก็ถอยหลังปุ๊บ
นี่นะคะ
เออ
มันก็เตะคว่ำเลย
เออ